เจอไลน์วิดีโอแล้วเราเอาอย่างนั้นจำได้หมด
มันจะถึงแบนที่คุณแม่มันจะถึงแบน
ตอนนี้เอาไปลง story เดี๋ยวไม่ใช่วันอีกถามหาว่ามันเสียไอ้นกนี่หว่าไปเลย
แม่แล้วไปญาติเป็นห่วงเขามาใส่อ่ะ
ยินเสียงไอ้นกนี่หว่าเว้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอมาขุดเผือกที่
นี่คือลูกน้องเยาบันนี่เจ้าบ้านนานนี่
ท่าม่วง หลังวัดห้วยนาคราชนะคะ
วัดห้วยนาแค่แรด
นาคราช
โอ้นาแค่แรดนึกว่านานานาแค่แรด เมื่อกี้เขากำลังแห่นาคเพิ่งจะเสร็จ ผมว่าเสร็จแปลงนี้ผมจะไปบวชแล้ว
บวชไม่จริง
ผมกลัวศาสนาก็หม่นหมองวันไปดีกว่า
<laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะถามว่าสมเด็จจะบวชเมื่อไหร่
จะบวชแล้วครับจะบวชหนีความจนแล้ว จะเป็นเจ้าอาวาสแทน
เอฟ ซี เขาจะช่วยทำบุญไง ถ้าบวชจริง
เอสเอช่วยทำบุญ
เออ ถ้าบวชจริงนะ
ถ้างานผมต้องมีซองใสนะครับซองจะสามารถตรวจสอบได้ว่าใครใส่กี่บาท ซองใส เขาก็ซองใสไง งานงานผมอะงานบวชอะ นี่แกคิดจะจัดงานศพให้ฉันเลยเลย ก็เกินไปจะใช่คนเรา
ไหนเจ้าของเผือกหันหน้ามาหน่อยสิ
เจ้าของเผือกเจ้าของเจ้าของเผือกก็สวยก็หล่อนะ
ละ
ใช่
เจ้าของเผือก
ปัดแจ๋อีหลีนะเจ้าเนี่ย
สวยหล่อจริงถ้าเป็นผมไม่ผมไม่แต่งหญิงหรอกผมแต่งชายเลย ถ้าหล่อขนาดนี้
รอบที่แล้วถ่ายไปก็ไม่ได้ลงเลย
ฮะ
ลำนี้ลง
รอบที่แล้วถ่ายไปก็ไม่ได้ลง
ลงลำนี้ลง
ได้ลงป่ะ เขาสร้างภาพเรื่องสร้างภาพเขาไม่เคยแพ้ใครจริง เหมือนไอ้ลีนั่นแหละไลฟ์สดที่ไอ้ลำปางอะ มันไลฟ์สดป้าอะไรเน็ตไม่มีผมก็พูดพูดพูดผม
ใครใคร
ทุ่มชีวิตเลยพูดโอ้โห สิบกว่ากิโลมั้งลงจากเขามาที่ไหนล่ะพอที่เขาอ้าวไม่มีเน็ตโอ้โหที่จะบอก คนหัวอะไรที่ตายนะ ก็บอกเขาเด้บ่เถียงเขาเด้ โอ้แต่บรรยากาศโคตรดีดีเนาะลำปางเนาะ
นาเดช
ครับ
ขนาดหนูนั่งหน้ารถหนูยังฟังนาเดชเลย
ไล่สดเนาะฝนเนาะ ไล่สดอาจารย์ไล่สดมันว่าดอก
ไหนต้นไม่มีเน็ต
ผู้เมียผู้เมียมันเป็นคนไทยกอง ผู้ผัวผู้ผัวมันเป็นคนส้มเหมือนตามาหัวล้อบัดนี้ น่าจะไปอีกเนาะลำปางเนาะ
ปีนั้นเขาเดินทางกันที่ดีเลย
เดินทาง
ยัง ไปฮอดลำปางไว้เต้ไปฮอดแจ้งกระจายเมียยังได้เลยได้อีกอยู่ ไปฮอดลำปางอีกบ่
โอ้ยมันพูดในที่ตัวไหนเมียได้ก็แข็ง
ไม่ใช่แต่เกิดจะเมียดาเนาะ
ใช่สิ ใช่แล้วต้องตัวดีนะจี้
ข้างหน้านี่คือวัดห้วยนาคราชนะคะ
แถวยกแถวก็เลยเออเลยจี ไปตรงไหนก็ยกแถวยกแถวมาจี
นี่นกแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งสมองในซอยหีหมด
นี่นกแล้วผม นี่นกเราไม่เคยด่าผัวรักษาคนเด้อ
มันสิแตกจังไดเติมเทละหาหกสิบแปดสิบบาทเป็นร้อยนึงแต่ว่าเติมแหม เจ๊ตูบอกว่าเติมร้อยนึงไม่ไม่เติมหรอกเติมแปดสิบนี่แหละว่าสัตว์เอาใส่มาแตก ก็ได้เงินกัน
ปลาเล็กเจ็ดถุงเจ็ดสิบโล
ครบ
ตัวไหนเนี่ยตัวใหม่หรือตัวเก่า ตัวที่ว่ามัน
โอ้แต่เด็กนี่แน่นอนว่าโยนเผือก
ผมจะปิวตามถุงเปลือก
จิ๋วห้าถุงห้าสิบโล
ครบ
หมดแล้วมันต้องโยนต้องโยนบ่อยๆมันถึงจะไม่นะ
เดี๋ยวเจ้าขึ้นถอยรถ โอ้เดี๋ยวผมว่ามือแถวอยู่ไหมผมไม่ได้มืออยู่ดิ
โอ้มันก็หนามืดตัว
อันนี้ย่าลีลาที่เขารีบ
เขาเทาเราก็จังสันละเราเทาแล้ว
เฮ้ยยังปิงปิงอยู่ กูเฒ่า
แก่แล้ว ไม่เอาแล้วอยากให้วิลีได้เขาจะได้
มามา
เขาจะ
เบรกนี่
เฮ้ยพี่เขาดูเหรอ
พอพอ
เฮ้ยรถยี่ห้อดีว่ะ มันจะตายเคียงกันมาได้
ครบแล้วเหรอ
ดูรองเท้าแต่ชายโคตรแอดเบลเลยอ่ะ
ไปยืนแถวแหงกระซอกอยู่หันจะสมานร่วมเถียง
ลงไปเมื่อกี้นี่หกสิบนะ
เต็มเทียบอ่ะ
จังหวัดจังสี่
โอ้ยไม่ได้เป็นไอก้อนแล้ว
คนละสองสามเที่ยว
เมื่อวานเขาทำฝน
คนละสองเที่ยว
อ้าวเหรอ
เออเขาทำฝนเทียมเขาทำทางบ่อพลอยบ้านด้านมะขามเตี้ย
เดี๋ยวจะใหญ่นี่ใหญ่ร้อยกว่า คนละสองเที่ยว
ไม่เอา เอาอะไรคะ
เก้าหนึ่ง
ยี่สิบละ
โหให้ทำอะไรวะ
โอ้อยากแดกน้ำเว้ย เก้าหนึ่งนะ เอาอย่างนี้ พี่ชัยเอามาถึงนี่เลยก็ได้เดี๋ยวที่เหลือผมผมเก็บเอง
เอาใช้งานเลยล่ะ
ก็ต้องทำตะเด็ดไปดูดูดิ ตะเด็ดนี่
เหล็กนะครับเหล็กหน่อย เดี๋ยวเหล็กก่อน
หน้ามืดแล้วเนี่ย
หน้าพี่ก็ไม่ได้สว่างแต่แรกดู
มองหน้าแต่แทนมืด
ร้อนไหมสมเด็จ
ก็พอได้ลำบากนะครับ
หนึ่งสองสาม ได้
น้องๆแม่ชวนชวนคนบอกน้องๆพร้อมจะไปลำบากกับพี่ยัง
มีใครพร้อมไหม
มีคนยกมือตะโกน
เออพี่เท่าหนูบอกมึงแก้ผ้าวิ่งเลยมึงบอกถ้าพูดสองวันมึง
แย่จริง
เราจะลำบากไปด้วยกันเลยเด่น
ๆเราจะลำบากไปด้วยกัน ตอนถึงที่สบายเดี๋ยวจะชิ่งไปเอง
มีกัดก้อนเกลือกินไหม
มีครับ
มันเป็นอย่างดอกพญาย
เมื่อกี้เบิกตังค์ไม่ได้กัดก้อนเกลือแน่นอน
การก้อนเกลือเลี่ยเอาเลยเนาะ
เวลาเบิกไม่ได้เขาพูดว่าไงพี่
เขาจะแจ้งโทรไปหาคนนู้นทีธุระจะเยอะทันที มึงยืนรอไปเถอะ
ยายก็บ่เป็นหยังดอกคุณยาย
แล้วก็ออกมาด้วยสีหน้าแบบคิ้วจนกันเหมือนเสือเพ่นวิ่งชนกันนะ
สอง สาม
คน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 ละผ่านครับ
เออ ก็บอกคืออะไร
แต่มาบอก
แก
ครับ
เออคือขังเลย
งวกมาใช่ช่วยช่วยไอ้เหี้ยเอ้ย มาทิ้งกูอีกกูเดินหาอยู่บนแล้วไปยืนยั่วนาประตูของขั้วไปแต่ที่ตรงนี้ยุ่งเหยอะ
โอ้คือขังคือแน่
ที่เขาไปกับพวกเขาทำไม เงียบไปยังมา ทำไมมาทำไม เจ๊อยู่บ่า ได้แจ้งเขายัง ไม่มีโทรศัพท์
สาม
คนเลยหัวรออยู่กลาง พยาบาลก็ยืนหัวรออยู่ข้างกันได้ป่ะนี่ ได้แจ้งเขายังตมาไม่ไม่มีโทรศัพท์อะตมามาทำไมบอกตัง
แล้วเจอเจ๊ทำไงนะ
ไม่มีข้าวกินแล้วเดี๋ยวเสีย
แล้วเจอเจ๊แล้ว
วันนี้ออกมาเท่าแก่วางเลยวันนี้
โทษทีละโทรไปหาอีอุแล้วก็โทรไปหาเฮียตัวไหนไม่รู้เดี๋ยวโทรกลับไปโทรกลับมาโอ้แต่มาธุระเขาเยอะเยอะก็ต้องรอ ข้าวหมดแล้วอ่ะ ตมาบอก
วันนี้ออกมาวางเลยวันนี้